กูไม่มีเวลาข้างมามาทำอะไรอ้าออกมาแล้วโอ้ยออกมาแล้วอ่ะเฮ้ยมันน่ารักอุ้ย Pondering <laughs> ฮัลโหลสวัสดีครับผม Atompakon ครับและนี่คือเล่นคนเดียว อะไรมันจะดีไปกว่าการเดินเข้าไปร้านขนมแล้วซื้อของมุงมิ้งกลับบ้านและมั่นใจได้ว่ากูเปลืองเงินชัวร์ๆท่านา <laughs> ชุดของเล่นทำขนมโดนัท poppincookin คือเราชอบโดนัทนะแต่อันเนี้ย กูจะเกลียดกล่องดูสวยงามภาพดูน่ารัก เหมือนกับว่ามันต้องอร่อยแน่ๆ <laughs> ไปทำกันเลย มาแกะกันเลยครับกล่องเนี่ยก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยเหมือนที่เคยเป็นนะครับแต่ก็มีภาพให้ดูอ๋อนี่ต้องเอามาผสม ให้เนียนโฮย มีแบบว่ามีหมีหมีมีหน้ามีหน้าตาให้ดูมีตัวอย่างให้ดูอย่างนี้เหรอคือเราต้องมาปั้นปั้นเองใช่ไหม อ้าวช้อน เฮ้ยมันรู้สึกแบบ colorful อ่ะรู้สึกแบบ มีสีสันนะอันนี้สีเหมือนขี้อันนี้สีเหมือนเยี่ยวอันนี้สีเหมือนเลือด น่าอร่อยยังเลยเท่าที่เดานะก็คือ อะไรวะก็คือเราต้องผสมแป้งก่อนใช่ไหมเพื่อทำเป็นตัวโดตัวโดนัทเนี่ย กูจะต้องทำให้ได้วันนี้มันจะต้องสำเร็จสักสักอันสักอย่าง คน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 ว้ายมันดูเป็นแบบแป้งแป้งอ่ะ อ้าวมันไม่มันไม่เป็นก้อนอ่ะเธอ เราใส่อันนี้ผสมเข้าไปเพิ่มได้ปะ นี่ มันก็จะเป็นแบบว่าช็อกโกแลตชิพนะคะ เฮ้ยมันเป็นแล้วอะเฮ้ยมันเป็นแล้วเฮ้ยเฮ้ยแกมันได้แล้วมันเป็นแล้วอะ อ่ะแล้วก็ยังไงปั้นเป็นกลมๆปั้นเป็นกลมๆ กลิ่นมันเหมือนโดนัทจริงๆนะแบบเหมือนพวกแป้งทำขนมอะเฮ้ยกูว่ามันต้องอร่อยแน่ๆเลย หนึ่งสองสามแล้วก็ทำ รสช็อกโกแลตนะจ๊ะ เฮ้ยรู้สึกว่าตัวเองมีทักษะ ฉันจะไปเอาดีในด้านนี้แล้วต่อไปอ๋อเอาใส่แม่พิมพ์ลงไปสิลงไปมึงเป็นขนมมึงอย่าดื้อได้ปะ แหมโอ้ย มันต้อง work แน่ๆเลยอะแกะใช่ไหมแล้วก็แกะ แกะ แง้มันมา อ่ะไม่ออกอีกทำไงอะออกมาสิมึงจะออกไม่ออกมึงจะออกไม่ออก งั้นกูออกแล้วนะเฮ้ย โดนัทน้อยๆของฉันเฮ้ยมันดูน่ารักที่สุดเลยอ่ะ เสียงเสียงหนึ่งเสียงสองมาเลยกูไม่มีเวลาข้างมามาทำอะไรอ้าออกมาแล้วโอ้ยออกมาแล้วอ่ะเฮ้ยมันน่ารักอุ้ย Pondering <laughs> แก มันดูดี ที่เหลือคืออะไรอ่ะ ซอสเหรอ อ๋อ โอเค อ่ะทุกคนตอนนี้เราผสมซอสไว้แล้ว ซอสไว้ทาหน้า นี่ มีสตรอเบอรี่ มีอะไรสีขาว ก็มีช็อกโกแลต จริงๆมันต้องใส่ถุงแล้วตัดปากเอ้ยแหก ตัดปากใช่ไหมตัดตรงไอ้ตัดตูดตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็บีบอย่างนี้เหมือนที่เขาทำแต่ว่า เราขี้เกียจเราก็จะทาเลย เฮ้ยเดี๋ยวพูดก่อนว่าเราอยากได้แบบว่าโดนัทสีชมพูมีความน่ารัก เฮ้ย ได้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 เก๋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  อ่ะก็เทปไป เลิศ แล้วก็ทีนี้นะเหลือโรยด้วย เบาหวาน เยอะไปปะวะ เย้ เสร็จแล้ว <laughs> เฮ้ยมัน work อ่ะดูสิอ่ะ โฟกัสก่อน เหมือนกองขี้หมามากกว่า ไปกินกันเลย เปาดูสิทุกคนดูสิทุกคนนี่คือผลงานของฉันเราจะไปเปิดร้านเบเกอรี่ เอาตรงๆนะคือตอนแรกไม่คิดว่าจะทำได้ไงชิมกันเลยนะกูจะแดกมึง หนึ่งสองสาม เออ เออ อะไรอะ โอเค ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่มันหวานมันหอมมันมันมีความรู้สึกเหมือนโดนัทที่ เฮ้ยมันมีความรู้สึกเหมือนโดนัทที่มันไม่แห้งอ่ะ เหมือนโดนัทเปียกๆเหมือนโดนัทที่เราแบบว่าเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วมันแบบมีน้ำหยดใส่อ่ะเหมือนเหมือนโดนัทชื้นๆอ่ะแต่กลิ่นมันหอมนะมันเหมือนกับ ไอไอพวกเนี้ยมันหอมอ่ะ ก็ไม่หอมเท่าไหร่นี่หว่าถือว่าอร่อยไหมแล้วว่ามันโอเคนะ ทำได้แล้วอะ เราให้ผ่านอันนี้เราให้ผ่านทุกคน ในที่สุด ก็ไม่คิดเลยว่าจะถึงจุดนี้ได้อะ ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับดิฉันนะคะเคที่มาทำไมคืออันเนี้ยเราว่ามันไม่หวานเกินไปแล้วเราชอบขนมหวานที่มันไม่หวานเกินไปอันก่อนๆนั้นมันหวานมากจนแบบจนเลี่ยนอ่ะแต่อันนี้มัน โอเคโอเคครับนั่นก็เป็นรีวิวชุดของเล่นทำขนมโดนัทนะครับราคา ที่เราซื้อมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทถ้าอยากให้เรารีวิวคำของเล่นขนมอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกที่ด้านล่างนะจ๊ะอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็ subscribe ตอนนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย